ลงทะเบียนเที่ยวปันสุขวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เลื่อนนะครับ เป็นวันที่ สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แทน เราไปเที่ยวกัน รัฐบาลจะช่วยค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน สามพัน และค่าอาหาร หกร้อย บาทต่อคืน ตัวอย่าง ค่าห้อง เจ็ดพันห้าร้อย บาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามพัน บาท จ่าย สามพัน บาทเต็ม ค่าห้อง หนึ่งหมื่น บาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ สี่พัน บาท แต่จ่ายแค่ สามพัน เพราะจ่ายสูงสุดไม่เกิน สามพัน บาท ค่าห้อง สองพัน บาท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แปดร้อย บาท จ่าย แปดร้อย บาท จ่ายเฉพาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าห้อง คือรัฐบาลช่วยจ่ายค่าห้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าห้อง แต่ไม่เกิน สามพัน บาท ที่น้อยกว่า สามพัน คิดตามจริง เที่ยวปันสุข ช่วยค่าเดินทางจองตั๋ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท การลงทะเบียนวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นการลงทะเบียนสำหรับผู้ประกอบการ ในส่วนของขั้นตอนการลงทะเบียน และสิทธิประโยชน์ต่างๆ รอประกาศอีกครั้ง เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องครับ